สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อีก 3 เดือนข้างหน้าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอให้พวกคุณทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงครูบาอาจารย์ ในสิ่งในบุญกุศลที่เราได้กระทำมา จะส่งผลให้เรา ภายใน 3 เดือนข้างหน้านี้ อย่างไรบ้าง ขอทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถ้าอยากขอเรื่องงานให้อธิษฐานจิตเรื่องงาน ขอเรื่องความรักอธิษฐานจิตเรื่องความรัก ขอเรื่องสุขภาพอธิษฐานจิตเรื่องสุขภาพ ขอเรื่องการเงินอธิษฐานจิตเรื่องการเงิน ขอเรื่องที่อยู่อาศัยอธิษฐานจิตนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของแม่หมอนะคะ ว่าเราปรารถนาสิ่งใดนะคะ ให้เราตั้งจิตนะคะ อย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ แล้วก็ เอาอธิษฐานคือขอพร ในสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆนะคะ และพรนี้จะสำเร็จผล นะคะ นี่คือเคล็ดลับของแม่หมอนะคะ ทุกคนสามารถนำเอาไปใช้ได้นะคะ จิตค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะคะ โปรดให้การชี้นำแสงสว่างในการเปิดไพ่นี้ได้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อผู้คนที่เข้ามาพบเห็นได้มาเจอในคลิปนี้ ให้เขาได้นำไปใช้ได้เกิดประโยชน์อันสูงสุดได้พบเห็นทางแสงสว่าง ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ สิ่งเดิมๆปัญหาเดิมๆนะคะกำลังหมดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะคะ เรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพที่เคยเจ็บป่วยมานะคะ ปัญหาเรื่องเดิมๆที่เราให้กลับมาคิดเวียนๆนะคะ เวียนไปซ้ำไปซ้ำมานะคะ อันนี้กำลังจะจบไปนะคะ ดูกันว่า The Lover ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็คือส่งสัญญาณให้รู้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ใครที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินก็แล้วแต่ สิ่งเก่าๆมันจะจบสิ้นไป และสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ The Hermit ก็คือเป็นแสงสว่าง อันนี้จะได้ไอเดียนะคะ ในส่วนในเรื่องงานจะได้ไอเดียในการทำงานนะคะ จะได้มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ได้ความรู้ใหม่ๆ เพื่อที่เราจะไปต่อยอดในธุรกิจการงานที่เราทำนะคะ หรือถ้าเป็นในส่วนของเรื่องความรักก็จะมีทางออกที่ดีนะคะ จะมีทางออกที่ดี จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะคะ มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะให้นำทางแสงสว่างให้กับเรานะคะ ให้การช่วยเหลือตอนนี้นะคะ ไพ่หกไม้เท้าบ่งบอกให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดไว้นะคะ มันจะสำเร็จนะคะ ทุกอย่างคือสำเร็จลง เราจะมีชัยชนะ เราจะได้รับในความสุขในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าธุรกิจการงานที่เรากำลังจะลงมือทำหรือจะเริ่มธุรกิจใหม่ อันนี้บอกเลยว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องคนรักก็จะเข้าใจกันนะคะ ทุกอย่าง จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะ สิ่งเดิมๆมันจะหมดไป ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ทุกอย่างสำเร็จนะคะ ขอให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจทำนะคะ Ace of Cups นี่คือ ตรงกันกับ The Lover ความหมายของ Ace of Cups คือการเฉลิมฉลองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ แล้วเราได้เคยอธิษฐานจิตไว้นะคะ สิ่งนั้นจะสำเร็จผลเกิดผลขึ้นมานะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ ตรงกับ Hermit นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือนะคะ ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถืออยู่ และคุณได้เคยไปขอพรท่าน ตอนนี้คือท่านจะให้ทั้งแสงสว่าง ให้สติปัญญานะคะ ในสิ่งที่ พวกเราปรารถนาที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยสนับสนุนคุณ คอยชี้แนะให้กับคุณนะคะ ในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ ทุกอย่างนะคะ จะมีหนทางให้เราเสมอ วันนี้ขอให้เราแค่มุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ขอเปิดไพ่บอกอีกหนึ่งใบ The Tower นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีล้มบ้างนะคะ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่ใจเราตั้งใจปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันกำลังจะจบสิ้นลงนะคะ มันกำลังจะจบสิ้นลงนะคะ สิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ หรือความรู้สึกเดิมๆ ที่เราเคยมีนะคะ มันกำลังจบสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตนะคะ ขอเคลียร์ไพ่นี้ก่อน แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอยากจะประทานพรอะไรให้กับเราบ้าง เดี๋ยวตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่5ใบค่ะ ไพ่8เหรียญ ไพ่6ดาบ ไพ่2เหรียญ The Hermit มา2รอบแล้วนะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ ตอนนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าเรากำลังนะคะ ต้องการที่จะมีรายได้นะคะ ต้องการเงินนะคะ หรือว่าต้องการทำธุรกิจให้เกิด ผลกำไรนะคะ วันนี้ท่านบอกเลยว่าสิ่งที่เราลงมือทำค่ะ แม้มันจะเจอนะคะ อุปสรรคหรือเจอบททดสอบ แต่ท่านบอกว่าให้นะคะ เชื่อใจนะคะ ให้เชื่อใจในตัวเอง เชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วก็ลงมือทำนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็คือจะสำเร็จนะคะ จะเป็นเรื่องเงินนะคะ หรือการเจริญเติบโตนะคะ มั่งคั่งในส่วนของเรื่องธุรกิจการงานนะคะ ถ้าเราปรารถนาเรื่องความรักทุกอย่างก็จะกลับมาดีนะคะ เขาเห็นอกเห็นใจกัน เข้าใจกัน แต่ที่โดดเด่นมากๆคือเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินจะโดดเด่นมาก ท่านบอกเลยว่า ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ เราอย่าท้ออย่าถอย ให้เราลงมือทำนะคะ แล้วสิ่งที่เราปรารถนานั้นจะสำเร็จ เพราะท่านจะคอยให้ปัญญา คอยชี้นำทางนะคะ ให้เราอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านอวยพรเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ 7 ใบ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนอะไรนะคะ กับคุณ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ 6ดาบนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคนะคะ อันนี้หมายถึงว่าทุกการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเราทำงานประจำอยู่ หรือว่ากำลังจะเริ่มธุรกิจนะคะ มันมีอุปสรรค แต่ว่าอันนี้คุณไม่ต้องกลัวนะคะ มันมีอุปสรรคแน่นอนนะคะ แต่พอเมื่อคุณผ่านอุปสรรคตัวนี้มาได้ คุณจะเจอกับความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้า ทุกอย่างนี่คือบททดสอบบางทีเราอาจจะ ไม่ถนัด แล้วเรามาเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ เราอาจจะไม่ถนัด แต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า นี่ค่ะ นี่คือ The Tower ไม้เท้า เห็นไหมคะ ไพ่สลับกันเลย ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ The Star 8ดาบ 10ดาบนะคะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนว่า ขออย่างเดียวให้เรามีกำลังใจนะคะ ให้มีกำลังใจเดินต่อไปข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอหนทางที่มันมาทดสอบเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติปัญญาเรื่องความรู้หรือความถนัดนะคะ ในเรื่องการงาน ถ้าเป็นคนรักบางทีเราอาจจะ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยเนื้อ น้อยใจในคำพูดนะคะ หรือ เรารู้สึก ต้องการการดูแลเอาใจใส่ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนเราว่าให้เราหัดปล่อยนะคะ ปล่อยออกไปนะคะ ให้ปล่อยออกไป อย่าไปยึดติดมันมาก แต่การงานของเราถ้าเรานะคะ รู้จักฝึกฝนพัฒนาตัวเอง เจออุปสรรคไปต่อนะคะ ไม่ยอมแพ้เราก็จะเจอกับความสำเร็จอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเรื่องการเงินนะคะ รู้จักจับจ่ายใช้สอยอย่างมีสตินะคะ ในสิ่งสำคัญ เพราะที่ผ่านมาที่ดูแล้ว คนที่มาดูในคลิปนี้ คือที่ผ่านมาของคุณน่ะ มีทั้งความล้มเหลว มีทั้งประสบความสำเร็จสลับกันไปนะคะ แต่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนคุณก็คือ อย่าท้ออย่าถอย มองทุกอย่างให้มันเป็นประสบการณ์ เพราะอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ที่จะทำเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบกับความสำเร็จนะคะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าถ้าคุณนะคะ แม้ว่าจะล้มสักกี่หน แต่คุณไม่ยอมแพ้ คุณเชื่อมั่นและก็ลุกขึ้นมาใหม่ และก็พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเองนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จ ไพ่เดอะสตาร์ทุกอย่างจะเพียบพร้อม จะคอย ให้แสงสว่าง จะคอยให้สติปัญญา คอยให้ความอุดมสมบูรณ์กับคุณนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะเจอเรื่องราวร้ายๆ ที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่อยากจะลุกขึ้นแล้ว เรารู้สึกหมดหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่า ทุกอย่างมันคือแค่บททดสอบเรา ว่าเรายังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปถึงเป้าหมายของเราอยู่หรือเปล่า เป้าหมายเรายังชัดเจนอยู่หรือเปล่า นี่มันแค่เพียงแค่บททดสอบระหว่างทางเท่านั้นเอง ถ้าคุณผ่านได้ คุณไปถึงได้ความสำเร็จรออยู่ตรงนี้แน่นอน นะคะ เดี๋ยว ขอเปิดเพิ่มเติม และอีก3เดือนข้างหน้านี้ สิ่งที่เราอธิษฐานไว้ จะเกิดผลไหม จิตเป็นสมาธินะคะ ดู เห็นไหมคะ The Fool Fool มาเลยค่ะ The Empress ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องที่อยู่อาศัยมาครบหมดเลยค่ะ The Hangman Temperance Nine of Swords เด็กถือไม้เท้านะคะ วันนี้นะคะ อีก3เดือนข้างหน้า สิ่งที่คุณได้ปรารถนาไว้นะคะ คือ The Fool The Fool นี่คือความ ร่าเริง ความแจ่มใส สนุกสนาน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราปรารถนาคือสำเร็จ ได้เกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าให้เรานะคะ ถ้าเจอบททดสอบเรานะคะ ต้องใจเย็น และเราก็ฝึกฝนลงมือทำ ทำในสิ่งนั้นๆ ให้มันจนสำเร็จ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ เป้าหมายของคุณสำเร็จแน่นอน The Fool ขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับ The Empress The Empress นี่คือราชินีนะคะ คุณเห็นความอุดมสมบูรณ์ไหมคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องการงานนะคะ เรื่องอาหารการกินนะคะ คลิปเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ คุณจะเห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัว คุณจะเห็นรอยยิ้มนะคะ ของคนที่ทำงานนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณจะนำพาให้ผู้คนนะคะ ได้ มีกิน มีใช้ มี สุขภาพ หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ The Hangman นะคะ ความหมายของ The Hangman ตามที่แม่หมอเข้าใจคือไม่ว่าเราจะเจอสภาวะไหน แต่เราจะเกิดปัญญาเสมอนะคะ ไม่ว่าเราเจอหนทางแค่ไหนที่มันจะเป็นบททดสอบเรามากมายแค่ไหน เราจะเกิดปัญญาเสมอเมื่อเรามีสตินะคะ มีความสุขแล้วสำเร็จแล้วนะคะ มั่งคั่งเพียบพร้อมแล้ว เมื่อเจอปัญหาแล้วจงมีสติแล้วปัญญาจะเกิดนะคะ Temperance นะคะ นี่คือการเฉลิมฉลองนะคะ การเฉลิมฉลอง เห็นไหมคะ ทุกอย่างเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ เฉลิมฉลองถึงความเป็นชัยชนะ ถึงความสำเร็จที่เราปรารถนานะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพ เราจะพบแสงสว่าง เราจะพบหนทางแห่งการรักษา ถ้าเรื่องสุขภาพก็จะพบหนทางแห่งการรักษานะคะ เยียวยา ถ้าเราทุกข์ทางใจ เราจะได้รับการดูแลเยียวยาทางใจที่ดี ถ้าเป็นเรื่องสติปัญญา เราก็จะได้มีสติปัญญาที่ดีในการทำธุรกิจของเราต่อไป เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นคนที่นะคะ ชอบเรียนรู้ แล้วชอบเดินทางนะคะ แสวงหานะคะ ในสิ่งที่ตนเองปรารถนา พร้อมกับการเรียนรู้ลงมือทำนะคะ นี่คือ ภายใน 3 เดือนข้างหน้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ ให้รู้ว่าแม้ว่าอุปสรรคเราจะเจอแค่ไหน ขออย่างเดียวเราอย่ายอมแพ้ให้เชื่อมั่นในตัวเอง และในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเกื้อหนุน เกื้อกูล คอยชี้นำทางเราให้สติปัญญากับเรานะคะ วันนี้ขออย่างเดียวให้เรามีเป้าหมายในการลงมือทำนะคะ อันไหนเราไม่รู้เราก็เรียนรู้ อันไหนเราไม่ทราบเราก็ต้องถามผู้รู้นะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้เมื่อเรา มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว มีความสุข มีความสนุกสนานเบิกบานร่าเริงใจและอุดมสมบูรณ์พูนสุขแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเมื่อเจอปัญหาคุณอย่าลืมกลับมาดูที่สตินะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะกลับมาเรียนรู้ตัวเองมาดูที่สตินะคะ เมื่อเรามีสติปัญญาก็จะเกิด และเราก็จะผ่านหนทางของการเจอบททดสอบนั้นๆไปได้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะกับทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับแม่หมอนะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะทำคลิปดีๆนะคะ คลิปที่มีประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ได้รับข่าวดียังไงเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ